บุคคลก็คือเฮาควรที่สิใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเวลานอนแล้วก็ควรที่สินอนกางมุ้งพร้อมค่ะ อันที่สามก็คือใช้สารเคมีควบคุมก็คือสารเคมีก็คือพ่นสารเคมีตามบ้านเรือนแล้วก็ใส่ทรายอะเบตเวลาใน ถังน้ำหรือน้ำใส่ที่เราใส่นะคะ มาตรการนะคะ5 ป 1 ขก็คือปที่หนึ่งก็คือปิดภาชนะ ใน ถังน้ำที่เราใส่แล้วบ่ว่าสิเป็นน้ำกินน้ำใส่เราควรที่สิปิด เพื่อบ่ให้ยุงเข้าไป วางไข่ค่ะ สองก็คือเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแจกันเปลี่ยนน้ำแจกันเราควรที่สิเปลี่ยนทุก7วันค่ะ เพื่อบ่ให้ยุงเข้าไปไข่แล้วก็สามก็คือปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลายก็คือว่าคันเราปล่อยปลาหางนกยูงจั่งซี้มันก็สิเป็นไอ้ปลาหางนกยูงนี่มันก็สิกินลูกน้ำยุงลายค่ะก็สิเป็นการป้องกันได้อีกแบบหนึ่งแล้วก็สี่ก็คือปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมก็คือทำความสะอาดบริเวณบ้านให้สะอาดบ่ให้มืดทึบ ถ้าสมมุติว่ามืดทึบจั่งซี้ก็สิยุงก็สิเข้าไปอยู่แล้วก็ควร